ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดยคำพูน บุญทวี ตอนที่ หกจุดสอง หินแกล้งชวนแสงฟ้าว่า กิ้งก่ายักษ์ต้องอยู่ใกล้หนองน้ำแน่ ไปค้นหาไข่ของมันมาหลามกิน หรือไม่หมกไฟให้สุกคงกินได้หลายวัน แสงฟ้าย้อนถามว่า มันออกลูกทางไข่หรือทางใดกันแน่ ตอบคำถามเมื่อครู่นี้ก่อนสิ หินย้อน แสงฟ้าตอบว่า ไข่กิ้งก่าไม่มีประโยชน์เหมือนไข่ไก่ดอก อย่าไปค้นหาเลย ภูถามว่า รู้ไหมว่า กระปอมหรือกิ้งก่ามันเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม หรือเลี้ยงด้วยอะไร แสงฟ้าตอบว่า ไม่เคยเห็น ภูถามอีกว่า เคยได้ฟังคนเล่าหรือไม่ว่ามีปลาชนิดหนึ่งเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม อย่ามาตั๋ว อย่ามาตั๋วกลางวันแสกๆเด้อ แสงฟ้าบอก อ้าว ถ้าอย่างนั้นคนแก่คนเฒ่าทางเมืองสกลนครโง่บริสุทธิ์ ผู้เฒ่าทางชัยภูมิบอกว่ามีปลาเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมบ่ แสงฟ้าไม่เชื่อ เออ มีป่าอยู่อย่างหนึ่งอยู่ในทะเลจำไว้ ทะเลอยู่ในมหาสมุทร ภูตอบ เขาว่ามันโตใหญ่เท่าควายไถนา ห้าตัวรวมกัน หินบอก มันไถนาได้เหมือนควายหรือเปล่าล่ะ แสงฟ้าถามอีก หนนี้หินไม่ทันได้ตอบ ก็มีเสียงกิ้งก่ายักษ์ฝูงหนึ่งร้องขึ้น แบ้ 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 แทบแก้วหูจะแตก ภูมองไปทางชายป่าทิศตะวันตกเห็นกิ้งก่าสี่ตัวกำลังวิ่งมาเหมือนควายยักษ์ จึงวิ่งนำหน้าขึ้นไปทางป่าสุดแรงเกิด ยิ่งมีฝูงลุงลิงร้องขึ้นอยู่บนต้นไม้ ยิ่งเร่งให้เพื่อนๆวิ่งเร็วขึ้น เพราะเข้าใจว่ามีเสือโคร่งวิ่งไล่มา ลิงเตือนให้เพื่อนรู้ พากันวิ่งขึ้นไปถึงกลางป่าจึงรู้ว่าชายป่าด้านนี้ลาดต่ำลงไปทางทิศใต้ กำลังหยุดปรึกษากันว่าจะไปทางใด ก็มีหมีใหญ่ตัวหนึ่งเท่าจอมปลวกร้องขึ้น คูก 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 สองหน หนนี้ภูออกวิ่งนำหน้าพลางมองไปข้างหลัง กว่าจะลงมาถึงชายป่าก็พากันเหงื่อไหลโซมตัวเหมือนตกน้ำในหนอง ทุกคนยืนป้องมือออกไปทางใต้แน่นิ่ง ภูพึมพำขึ้นว่า เลยทุ่งหญ้าไปอีกเป็นป่าไม้อีกแล้วเสียวเอ้ย พวกเราจะตรงไปหรือว่าไปทางทิศตะวันตกตามพระธุดงค์บอก หินถอนใจเฮือกใหญ่แทนคำพูด แสงฟ้าตอบว่า ข้ามทุ่งหญ้าไปดีกว่า ถ้าจะไปทางทิศตะวันตกคงมีกิ้งก่ายักษ์อยู่หลายฝูง แสงฟ้าพูดเท่านั้น จึงเดินไปใต้ต้นไม้ ใช้เสียมขุดดินเป็นหลุมแล้วนั่งยองๆ แสงฟ้ากลับมาบอกว่าท้องเดิน เสียแล้ว เหมือนมีกิ้งก่าบิดลำไส้อยู่ในพุง หินบอกว่าอย่าขี้ขลาดนักเลย อาการแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นบิด หินพูดเท่านั้นแสงฟ้าก็ตัวงอเอามือกุมท้องแล้ววิ่งเหย่าๆเหย่าๆไปที่เก่า ภูแหงนหน้าขึ้นฟ้าถามว่า ดวงตะวันอยู่ตรงหัวยามใดหารู้ไหม ถ้าแสงฟ้าไม่มีแรงเดินจะทำอย่างไรกัน หินตอบว่านั่นสิ แล้วมองไปทางแสงฟ้าด้วยสายตาซึมเศร้า ภูมองไปทางชายป่าทิศตะวันตกจึงพูดขึ้นว่า เห็นนกกระยางฝูงหนึ่งบินบนป่าทิศตะวันตก คงมีหนองน้ำอยู่แถวนั้นแน่ หินบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปพักเอาแรงอยู่ทางนั้นกันเถอะ อีกประมาณร้อยเก้าจะถึงป่าไม้ที่ฝูงนกกระยางจับอยู่ แสงฟ้าครางฮืดฮืดขึ้นอีก ภูให้หินวางแสงฟ้าลงนอนขด บอกว่าให้ไปหาฟืนมาก่อไฟไว้ และใช้ไฟชุดจุดไฟแทน เอาไม้ไผ่มาสี และไปหาใบตองมาเย็บเป็นกระทงต้มน้ำไว้พลางก่อน ส่วนภูจะเข้าป่าไปหายามาแก้โรคบิดมาให้ แล้วภูก็เข้าไปในป่า มองซ้ายมองขวาอย่างระมัดระวัง ครู่หนึ่งแสงฟ้ามองเห็นฝูงแร้งบินว่อนอยู่บนฟ้าหลายตัว บอกหินให้ดูแล้วถามว่า แร้งมันเห็นเราหรือเปล่า หินบอกว่า อย่าใจส่อเลย อันว่าอีแร้งนั้นมันกินแต่สัตว์ตายเท่านั้น หินจัดการตามภูสั่ง จนน้ำในกระทงเริ่มเดือด ปุดปุด แต่ยังไม่ทันได้ยินเสียงภูตะโกนมาสักคำ หินคิดจะไปตามก็สงสารแสงฟ้า จึงได้แต่นั่งมองไปทางป่าด้วยความกังวล นึกได้ว่ามีมนต์คาถาถอนพิษสัตว์กัดต่อยอยู่บทหนึ่ง จึงหลับตาพนมมือร่ายมนต์เบาๆ แล้วก้มลงเป่าพรูดพรูดลงตรงหน้าท้องให้แล้วถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง แสงฟ้างอเข่าแทนคำตอบด้วยท่าทางเจ็บปวดพูดว่า ไม่รู้เอามนต์แก้อะไรเป่าท้องให้ หินกำลังคิดหาคำโกหก ภูวิ่งมาเหย่าเหย่าเหย่ากำใบไม้มาเต็มกำมือ ทุบใบไม้บนขอนไม้ส่งให้แสงฟ้า ช่วยเคี้ยวให้แหลก คายใส่ใบตองบอกว่า นี่คือใบชาป่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบกระท่อม กินแล้วทนแดดทนฝนแก้ท้องร่วงดีนัก แสงฟ้าเคี้ยวใบยาอย่างตั้งใจ พลางดูภูกับหินทุบยาอยู่เสียงโป๊กโป๊กโป๊ก หมดใบยาแล้วภูจึงเทลงใส่กระทงน้ำเดือด ใช้ไม้คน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 จนแห้งงวดเหลือประมาณสิบช้อนโต๊ะ ช่วยกันเป่าทั้งพัดทั้งวีให้เย็น แล้วรินใส่กระบอกไม้ไผ่ ให้แสงฟ้ากลืนลงคอช้าๆ แล้วแสงไฟเม้มปากแน่น นั่งมองเหม่อ ชั่วสูบยาหมดมวน อาการปวดในพุงก็พลันหายเหมือนปลิดทิ้ง คนป่วยบอกว่ายานี้ชะงัดเสี่ยวภูเอ้ย ตอนนี้ยังแรงน้อยและขาอ่อนอยู่ ภูจึงบอกว่า ขณะนี้ตะวันเพิ่งบ่ายคล้อยสองวา นอนหลับให้สนิทค่อยลุกขึ้นกินข้าว หินยกย่ามสะพายวางลงให้แสงฟ้าเอนตัวหนุน แสงฟ้าทำตามเหมือนเด็กน้อยอมมือ ไม่นานนักก็กรนชอดชอดชอดอย่างมีความสุข ภูกับหินนั่งเฝ้าแสงฟ้า พลางสอดสายสายตาไปทางป่า บางช่วงคุยกันเบาๆ ไม่อยากให้แสงฟ้าตื่น ขณะคุยกันก็มีความวิตกกังวลอยู่ว่าแสงฟ้าจะมีแรงเดิน หรือปีนขึ้นไปบนต้นไม้คืนนี้ได้หรือไม่ ถ้าแสงฟ้าท้องร่วงอีกไม่รู้จะทำอย่างไร หากจะแบกแสงฟ้าเดินกลับทางเก่าคงเสียเวลาหลายวัน ถ้าไม่มีเสือสิงห์และกิ้งก่ายักษ์กระทืบก็นับว่าบุญแล้ว แสงฟ้านอนหลับสนิทอยู่นาน จนดวงตะวันลอยลงห่าง ยอดไม้สักสี่วา ไม่นานนัก แดนเถื่อนทุ่งดิบแห่งนี้ จะถูกความมืดมาแผ่ปกคลุมอย่างไม่ต้องสงสัย ฝูงนกสารพัดพันธุ์บินข้ามทุ่งหญ้าระหว่างป่าสองป่า ชวนให้ห่อเหี่ยวหัวอกยิ่งนัก หินพึมพำขึ้นว่า นกเหล่านั้นมันเริ่มบินกลับรังกันแล้ว ส่วนพวกเรานี้จะพากันนอนที่ไหน ภูบอกว่า ไม่ต้องคิดให้หมดกำลังใจ ไปสุมไฟไว้อุ่นข้าวหลามที่เหลือไว้กินมื้อเย็นเสียเถอะ ถ้าแสงฟ้ากินไม่อร่อยก็ต้องต้มเป็นน้ำเหลวๆให้มันกิน หินลุกไปสุมไฟ ภูเดินไปตามชายป่าช้าๆทางทิศตะวันตก มือกุมด้ามมีดหมอแน่น แลซ้ายขวาด้วยความระวัง หินรู้สึกว่าภูหายไปค่อนข้างนาน ก็ลุกยืนป้องมือดู เห็นภูเดินกลับไปกลับมาอยู่ที่ชายป่าจึงโล่งใจขึ้นบ้าง แสงฟ้าลืมตาขึ้น ลุกนั่งหันไปทางหินถามว่า เสี่ยวภูไปไสแล้ว หินเล่าเรื่องภูหายไปให้ฟังแล้วถามอาการเจ็บป่วย แสงฟ้าพูดเสียงขึงขังว่า สำบาย สบายดีแล้วมีแฮงแล้วละ หินถามอีกว่า มีแรงปีนต้นไม้ขึ้นไปผูกอู่นอนไหม แสงฟ้าตอบว่า มี อาการปวดพุงมันหายไปหมดแล้วล่ะ ภูเดินแจมวิ่งมาเหย่าๆ พอภูมาถึงตบมือสองผวแล้วเล่าว่า มีลำธารสายหนึ่งไม่กว้างใหญ่นัก ไหลจากชายป่าลงไปทางทุ่งหญ้าทิศใต้ มีปลาน้อยปลาใหญ่ลอยทวนกระแสน้ำเป็นฝูงๆ ชิมน้ำดูแล้วรสจืดสนิทกินได้สบาย ลำธารสายนั้นคงไหลไปถึงชายป่าริมทุ่งทางทิศใต้แน่ๆ เราไปอาบน้ำกันแล้วค่อยขึ้นไปนอนบนห้างเก่าแห่งหนึ่ง นอนบนห้าง หินกับแสงฟ้าทวนคำแล้วจ้องตาภูคอยคำตอบ ภูเล่าเสียงละลื่นว่า เห็นห้างห้างหนึ่ง อยู่บนต้นไทรใบดกอยู่ริมลำธาร พื้นห้างปูด้วยไม้กลมหลังคามุงด้วยไม้ไผ่ผ่าซีก ส่วนฝาห้างกั้นด้วยใบไม้แห้ง แล้วมีบันไดทำด้วยไม้แก่นวางพาดอยู่ ส่วนโคนต้นไทรก็มีผ้าจีวรพระเหมือนที่ได้เห็นมาวันก่อนพันรอบอยู่ เป็นสีจางซีด คงเป็นที่พักนอนของพระธุดงค์องค์เดียวกันแน่ๆ เหตุเข้าใจดังนั้นก็เพราะว่าเห็นขี้เทียนเกาะอยู่พื้นห้างกองหนึ่ง และว่าขึ้นไปชะโงกดูบนห้างครู่เดียว ก็มีค้างคาวยักษ์สองตัวบินพรืดหนีไป ตกใจเกือบกระโดดลงดิน เอาเป็นว่าพวกเราได้ที่นอนแล้ว ว่าแต่ว่าเสี่ยวแสงฟ้ากินข้าวได้บ่ แสงฟ้ายืดอกตอบว่า สบายมาก ขณะนี้ท้องไส้ปกติดีแล้ว จะวิ่งให้ดูก็ได้ หากเสี่ยวไม่ปรุงยาให้กินคงเป็นผี ไม่มีญาติอยู่ที่นี่ ภูหัวเราะแหะๆ แล้วชวนกันกินข้าวมื้อเย็น มื้อหน้าสิกินอิหยังน้อ แสงฟ้าถาม ภูบอกว่า ข้าวแห้งเรายังเหลือพอหุงต้มกินได้ไปสักห้าวัน ส่วนแจ่วปลาแดกก็ยังเหลืออยู่อีก กินอิ่ม ภูเหลือบไปมองเห็นแย้ยักษ์ตัวหนึ่งตัวเท่าแขน กำลังเดินข้ามหลามที่ภูใส่ใบตองยกไปเซ่นเจ้าที่ สะกิดให้เพื่อนดู หินถามว่า ไล่ตะครุบมาปิ้งไฟกินดีไหม ภูพูดห้ามว่า อย่าไปทำมันเลย มันก็หิวเหมือนกันกับพวกเรานี่แหละ มันได้กินของอร่อยแล้วมันก็ปล่อยให้มันกินไปเถอะ วันไหนหาของกินยากค่อยจับมันมาแกงคั่วกิน กินข้าวเย็นมื้อนี้แล้วก็เหลือพอกินอีกสองมื้อ ของกินมีเหลือมาก คือเกลือสินเธาว์ที่นางสาวนกเอี้ยงให้มา แสงฟ้ากับหินไปเอาดุ้นไฟคนละดุ้นเพื่อก่อไฟไว้ก่อนขึ้นไปนอนคืนนี้ ไม่เช่นนั้นไอ้โคร่งอาจปีนขึ้นไปถามข่าวขณะนอนหลับ แล้วทั้งสามก็พากันนอนบนห้างเก่าอีกคืนหนึ่ง